1 เมตรนี้ก็ถูกประกาศให้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สูญ
บัว
มาเอา
พันธุ์แต่ในปี 1973 งูชนิดนี้นะครับก็ถูกจับได้ตัวหนึ่งในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติเกาะมาเรีย
มาเอาอะไรที่มันเธอนะ มาเอาอะไรที่มันเธอ
ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ทางชายฝั่งตอนใต้ของเซนต์ลูเซีย
เอามาเลยไป
และปราศจากตัวพังพอนและในปลายปี 2011 นักวิจัยก็ได้ตรวจค้นอย่างละเอียดแล้วพบว่างูบนเกาะเซนต์ลูเซีย
搞不เลย
11 ตัว
อ่า
ได้มีรอยมือและเล็บบนตัวงูเพื่อบันทึกข้อมูล และผลจากการติดตามศึกษางูชนิดนี้แล้วนะครับ คาดว่าพวกมันน่าจะเหลือและมีชีวิตอยู่บนเกาะเพียง 18 ตัวเท่านั้น แต่การประเมินอย่างไม่เคร่งครัดจำนวน
เฮีย
啊，有啦，
งูชนิดนี้น่าจะหลงเหลืออยู่เกือบ
不过
100 ตัวแต่ทางเจ้าหน้าที่ของเกาะเซนต์ลูเซียระบุว่า
慢慢来去。
งูชนิดนี้นะครับยังไม่หายไปจากโลกโดยสิ้นเชิง และทางการของเกาะก็จะทำงานร่วมกับองค์กรอนุรักษ์เพื่อเพิ่มโอกาสให้งูสายพันธุ์นี้ยังคงอยู่รอดต่อไป ส่วนองค์กรนานาชาติด้านอนุรักษ์พืชพันธุ์และสัตว์ประจำถิ่น ซึ่งเป็นกลุ่มอนุรักษ์จากอังกฤษ ได้
อ
เอาหนึ่งกูนะ
ยกความสำเร็จในการอนุรักษ์งูแอนติกวน ให้เป็นความหวังต่อการอนุรักษ์งูบนเกาะเซนต์ลูเซีย โดยงูแอนติกวนเคยเป็นงูที่ใกล้สูญพันธุ์ซึ่งเมื่อปี 1995